เหตุผลที่คนนับถือพระพุทธเจ้า พระพุทธศาสนาเป็นศาสนาที่มุ่งเน้นการพัฒนาตนเองและการดับทุกข์ เหตุผลหลักที่ผู้คนนับถือ พระพุทธเจ้ามีดังนี้ หลักธรรมที่เป็นสากลและสามารถนำไปปฏิบัติได้ คำสอนของพระพุทธเจ้าได้เน้นที่การกระทำ การฝึกฝนจิตใจ และการพัฒนาปัญญา ซึ่งเป็นหลักการที่สามารถนำไปใช้ได้ในชีวิตประจำวัน ไม่ว่าจะเป็นคนชาติใด ศาสนาใด หรือวัฒนธรรมใด คำตอบที่หาได้จากการปฏิบัติ พระพุทธศาสนาไม่ได้ให้เราเชื่อตามอย่างไร้เหตุผล แต่ส่งเสริมให้เราศึกษาและปฏิบัติธรรมด้วยตนเอง เพื่อค้นหาคำตอบและความจริงด้วยตัวของเราเอง เน้นการพึ่งตนเอง คำสอนของพระพุทธเจ้าเน้นให้เราพึ่งพาตนเองในการแก้ไขปัญหาและพัฒนาตนเอง ไม่ได้เน้นการพึ่งพาสิ่งศักดิ์สิทธิ์ภายนอก สันติสุขภายในและภายนอก การปฏิบัติตามหลักธรรมของพระพุทธเจ้าจะนำไปสู่ความสงบสุขภายในใจและความสัมพันธ์ที่ดีกับผู้อื่น มุมมองที่เป็นเหตุเป็นผล พระพุทธศาสนาให้เหตุผล ในการอธิบายเรื่องราวต่างๆ ไม่ได้อาศัยความเชื่อที่ไม่มีเหตุผล การหลุดพ้นจากทุกข์ เป้าหมายสูงสุดของพระพุทธศาสนาคือการหลุดพ้นจากทุกข์ วัฒนธรรมและประเพณีในหลายสังคม พระพุทธศาสนาเป็นส่วนหนึ่งของวัฒนธรรมและประเพณี ความรู้สึกปลอดภัย การมีศรัทธาในสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทำให้ผู้คนรู้สึกปลอดภัยและมีกำลังใจในการดำเนินชีวิต การแสวงหาความหมายของชีวิต พระพุทธศาสนาให้ คำตอบเกี่ยวกับความหมายของชีวิตและการดำรงอยู่ สิ่งที่สำคัญคือการศึกษาและปฏิบัติธรรมด้วยตนเอง เพื่อเข้าใจหลักธรรมของพระพุทธเจ้าอย่างแท้จริง การปฏิบัติตามคำสอนของพระพุทธเจ้าจึงนำไปสู่ความสุขที่แท้จริง